ดูตาเขานะคะ ตาเขาสองคนเหมือนกันมากเลย เขาเรียกว่าแฝดฝาเดียวกันจ้า
ให้แต่ อ้ำบิดอ้ำแมว
อะ เป็ดอาบน้ำ
ตัว
หยุดค่ะโอ้โนโนโนไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
บีกว่า บีกว่า
พี่ใครกลัวลูก
พี่กว่ามา
อ๋อพี่กลัว อ๋อพี่กลัวโอ้ยมาแย่งกันอยู่ได้ไงเนี่ย
โอ้
โอ้ยมาแล้วมาแล้วหมีหมี
เอ
หมีสามตัวดูหมี
อ ดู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 อ้าว หายแล้ว
หายแล้วขอบคุณค่ะ อุดอุดมาหน่อยอุดมาหน่อยอีกอีกหน่อยค่ะอีกหน่อยค่ะชงมาอีกค่ะอุดค่ะอุดอุด อุดอุดค่ะอุดอุดอุดค่ะ อุดอุดหน่อยค่ะอุดอุดอุด เอา ลิงร้องยังไงลูก
เจ๊เจ๊
อ่าแล้วไก่ร้องยังไงลูก โว้ยมาแล้ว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  ยุบจุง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 พี่พลอยได้ไหมพลอยได้ไหมพลอยได้อยู่เอาเพชรได้ไหมอ้าวพลอยได้ไหม
เอา เอา
เอา
หาไปแล้ว
หายไปแล้วมาน้อยจังเนาะ ทีละน้อยๆเนาะ
ไหนไหนไหน
เวลามันน้อยเนาะ
ไหนไหน
เวลาไม่เยอะเนาะอุ้ย
ไหน
stop เหรอคะ
จักจังเลย พี่หอยก็อยู่เนี่ย ครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อะไรคะ
ไม่เจอเลย
ใครแกะคะ
พอเจ
พลอยแกะอีกแล้วเหรอ
มามันเนี่ย เนี่ยหนูยัง
อ๋ออ๋อ
ร้องไห้นะ
ร้องไห้
ร้องไห้เลย ร้องไห้นะ
เหม็น เหม็น มีใครมาบีบจมูกเขา
ไม่ดี
อ๋อ
ไม่ดี อ่านอ่าน น้องมาว่ากับว่า
อ้าว ว้าว ว้าวว้าย โอ้ย เล่นไป เขาขั้นเขียวคอย ลุมแล้วถึงลุมแล้วคอย
อาจารย์
จ๋า
หน่อยเดินนนน
ล้มเลยเหรอวะให้ยายล้มเลยเหรอโอ้ตาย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 
แต่นมอาจารย์
โอ้ล้มเลยเหรอโอ้ยายล้มเลยเหรอคะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
แต่
แป๊บหนึ่ง
แต่นม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้ว
แต่ แต่นมบอย
ล้มเลยเหรอ
แต่นมบอย
ล้มเลยเหรอคะโอ้ยโอ้ย สองลุมหนึ่งโอ้ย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 ลุมแล้วโอ้ยโอ้ยจ๋าจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาจารย์ ยา ยัง
ขี่หลังเหรอ
ยา
โอ้ยตายแล้วโอ้ย ตาเล่ไปไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยตาเล่ เล่ช่วยหน่อย เยอะจริงจริงเยอะจริงจริง เยอะจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงเยอะจริง เยอะจริงจริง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 จริงเยอะจริงจริง จริงจริงเยอะจริงจริง จริงจริงโอ้ยแมงอะไรอยู่ ยุงจะกัดลิง จะเออกัดหัวด้วย คันไหม คันไหมคะ เจอจริงจริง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 เจอ เจอจริงจริงเจอ เจอจริงจริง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 เจอจริงลิงเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วเจอจริงจริงเจอจริงจริงแล้วก็เจอจริงจริงเจอจริงจริงแล้วก็เจอจริงเจอจริงจริงแล้วก็เจอจริงจริง
ไม่เดือด
โอ้ย แล้วจะดึงกางเกงข่อยลงเลย ดึงกางเกงข่อยลงเลยเห็นดากข่อยดิ มึงเจ้าอ่ะอย่าเห็ดไปทัวเด้อ อืม เอาอย่าไปดีอย่า อย่าทำกันอย่าทำกันว้าย อย่าทำกันนะ
มาฮี
ว้ายอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวเปลี่ยนกันที่เปลี่ยนกันพี่พลอยลองเพชรลงลองเพชรลงเออลองเพชรลงไปพี่พลอยขึ้นมาเนี่ย พี่พลอยขึ้นเปลี่ยนกันสลับกัน เออ เจอเออ ว้าย เอ้ยเขาดึงส่งออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งขี้ว้าย ลา
ยาว
เดี๋ยว เพชร เพชรเป็นอะไรดิเพชร เออ ตัดผมคน เมื่อไหร่หนูจะขี้ขี้ยัง